สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ ค่ะนี่พ่อฟื้นนะคะ กับเทรนใหม่พ่อฟื้นนะคะ ก็จะมาเก็บร้านนะคะ ของแม่คำใสนะคะ นี่
ตลาดเลิกแล้วนะครับ
ท่าที
ตลาดนัดกกตูม
ตลาดก็เลิกแล้ว
นี่ก็จะมารับ
เหมือนไฮเปอร์เลย
นะครับป้าคำใสนะครับ
ใครนี่
กลับ บ้าน
<laughs> พ่อฟื้นสวัสดีจ้า
สวัสดี
เจ้าคือเทรนใหม่ทรงรอแถบบัดทีนี่เป็นผู้บ่าวเฮฟวี่เลยนะนี่ เก็บร้านนะเนาะ เก็บร้านขึ้นรถนะคะ เสร็จแล้วจ้า ผูกแขนเสร็จแล้ว นี่ อยู่ที่หน้ารพสตนะคะ เจ้าผัดเปิดฟังลำบ่นี่ผัด
ฟังเขาลงป่า
เป็นยังไงขายดีไหมคะวันนี้ โห ขายทองเป็นล้านล้านเส้นเลย
พอได้พอได้
เป็น กี่บาท ขายได้กี่บาทวันนี้นะขายทองอ่ะ
โอ้
อ๋อ รวยมหาติรวยเลยนี่
ขายได้ตุ้มหู
ขายได้ตุ้มหู ทอง
ทองอันนี้เงิน2 บาทตี
ตุ้มหู เงิน 2 บาท
ตัวนั้น
เงินเหรียญ2 บาทใช่ไหม
เออเหรียญ2 บาทเราทุกวันนี้เด้อ
บอเนาะเอาเหรียญ2 บาทไปตี
จ้า บอกอันนี้เงินห้าง อันนี้เงินเหรียญ2 บาททั้งหมด
โอเค ข้ามโขงไปตีใช่ไหม เขาก็เก่งเนาะ
อ่า
แม่คำใส นี่พ่อฟื้นก็มาช่วยแม่คำใสนะคะ เก็บร้านนะคะ เป็น
เก็บร้านเก็บร้าน
สุภาพบุรุษนะคะ สุดยอดเลยนะคะพ่อฟื้นนะคะ ค่ะ กินข้าวกินปลายัง
มารับสาย เออ นี่เอาฝากไว้ให้อหน่อย
โอเคจ้าจ้าจ้า
แล้ว อแม่พีนี่
จ้าจ้า
นี่ที่
โอเค
กระติบข้าวเขาเด้อนี่น่ะ
จ้า โอเค วันนี้แหละ เดี๋ยวถ่ายคลิป เดี๋ยวค่อยเอาไปให้แก แม่พีก็อยู่นั่น
เดี๋ยวเก็บนี้รอก่อน
นี่นะคะ เสื้อแขนยงแขนยาวนะคะ ดูทะมักทะแมนนะคะพ่อฟื้นนะคะ เป็น คนที่แข็งแรงมากเลยนะคะ อายุ60 กว่าปีแล้วนะคะ หุ่นเป๊ะนะคะ หุ่นเป๊ะนะคะ ถ้าวัยรุ่นจะขนาดไหนนะคะ หุ่นเพิ่นนะคะ ทำงานไม่มีวันหยุดเลย ชีวิตนะคะ ที่มาอยู่บ้านนะคะ มาอยู่บ้าน ขายของไป แล้วก็กลับไปอยู่กับครอบครัว หลังจากที่ตลาดเลิกแล้วก็เหลือแม่ร้านแม่คำใสร้านเดียวนะคะ ที่ยังไม่ได้กลับ พอฟื้นก็มารับนะคะ
ต้องรอพ่อฟื้นมารับเผื่อจะทำงานเสร็จเนาะ
กว่าจะทำงานเสร็จนะ พอฟื้นก็ โอ้ย ได้ยงได้หญ้า ปลูกพริก รดน้ำต้นไม้ ตื่นมาแต่ละวัน ไม่มีวันหยุด ทำในบ้าน
ไปขายแถวหมู่บ้านจะไม่ได้เอาเสื้อผ้าไปด้วย เอาอยู่บ้าน
ใช่ถ้าตลาดนัดมี
ตลาดนัดเนี่ยไปหมด
แล้วพรุ่งนี้ตลาดนัดที่ไหนล่ะ
โอ้ยหยุดก่อนเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยก่อนเหนื่อยแล้วหนาวด้วย
เราต้องไปแถวบ้านนี่เอา ไปเลาะไป
หนาวด้วยเนาะ
เออมันหนาวไปไม่ไหวแล้ว
ใช่ เทรนใหม่พ่อฟื้น เฮดดี้
พรุ่งนี้ขายได้5ตัว ติดข้าว อิ่มแล้วบ่แม่ อิ่มแล้วเรียบร้อยแล้ว จ้ะ ฮะ วันเกษียณ
แล้วบอกเราฮอด60แล้วบอก
เราลาเอาก่อนเราจะไปลงอันนั้น
โอ้
นายก เทศบาล โอ้ เทศมนตรีบ่ บอกเทศบาล เทศบาล อันนี้ตาดองอารมณ์ที่ใด บ่ เออตาดองกา เออ
ตาดองเล่อล้ม
ตาดองกา เออ
สมบูรณ์บ่
อันนี้ขาลอยซื้อๆได้ซื้ออันข้าวต้มนางยอมมาแหละ ย่างไปแล้วมันไม่ได้แห้งเลย
ธุรกิจใหม่นะคะ เห็นภาพอย่างนี้ก็สองคนช่วยกันเก็บนะคะ ช่วยกันหาเงิน ช่วยกันเลี้ยงลูก ส่งลูกเรียน ช่วยกันหาเงิน ช่วยกันส่งลูกเรียน มาส่งแล้วก็มารับ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ สาวปานก็จะขออนุญาตจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ค่ะ